สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราสองคนลุงกับป้านะครับยังอยู่กันที่จังหวัดลพบุรีนะครับ คลิปที่แล้วนะครับเราพาทุกคนไปเที่ยวชมทุ่งทานตะวันกันที่เขาจินแลนะครับ ซึ่งก็ยังพอมีเวลาเหลือช่วงบ่ายนะครับเราก็เลย search หาข้อมูลที่ท่องเที่ยวลพบุรีนะครับ ก็ไปเจอกับตลาดน้ำบางขามนะครับวัดคุ้งท่าเลานะครับ เราก็เลยตกลงว่าเดี๋ยวเราจะไปลองดูครับว่าบรรยากาศ ที่นี่จะเป็นยังไงครับทุกคน ไปครับไปพร้อมกัน ตลาดน้ำบางขามวัดคุ้งท่าเลานะครับบ้านหมี่ลพบุรีครับทุกคน ครับทุกคนหลังจากเราผ่านซุ้มหนุมานทางเข้าวัดนะครับ เราก็จะมาเจอกับ นี่ครับซุ้มพญามายาลาบนะครับซึ่งว่ากันว่าเป็นเจ้าแห่งเมืองบาดาลเลยนะครับ ซึ่งจะมีช่องให้ลอดเข้าไปนะครับทุกคน เข้าไปแล้วก็จะไปเจอนะครับ อ่าน่าจะเป็นวิหารนะครับเล็กๆนะครับด้านหน้าครับ และด้านขวานะครับก็จะมีพระอุโบสถนะครับ ซึ่งด้านหน้าของพระอุโบสถนะครับก็จะมีรูปปั้นของ ท้าวเวสสุวรรณนะครับสององค์นะครับให้เราได้กราบไหว้บูชากันครับทุกคน เนี่ยครับ เข้ามาก็ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะครับ นะครับ เป็นลานจอดรถ อ่าจุดแรกนะครับนะครับ แล้วก็ แล้วก็จะเดินเข้าไปนู่นแล้วอันนั้นคือทางเข้าตลาดน้ำนะครับนะครับ หรืออีกทีเราก็จะเลยไปนี่ได้ครับนี่ครับ นะครับไปนู่นนะครับจะมีลานจอดรถอีกด้านหนึ่งซึ่งตอนนี้จะเป็นมีพญานาคคู่นะครับ ก็เป็นทางเข้าอีกด้านหนึ่งของตลาดน้ำนะครับนะครับ ที่มีรถออกมานะครับตอนนั้นคือลานจอดรถแห่งที่สองนะครับซึ่งเข้าได้สองทางนะครับตลาดน้ำ เดี๋ยวลองเข้าไปดูครับ บรรยากาศก็เงียบๆนะครับ มันเป็นบึงเหรอ อ๋อ นะครับตรงนี้จะเป็นบึงหุ้ยกว้างมากเลยอะนะครับ ทุกคนบรรยากาศโอเคเลยครับ นี่ครับเป็นบึงที่บรรยากาศดีมากครับ มีชาวบ้านหาปลาด้วย เออทีนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นแม่น้ำหรือเปล่าครับหรือครับ กว้างมาก ตอนนี้เราเหมือนผู้บุกเบิกเลย <laughs> นี่แล้วก็ ทำดีๆก็สะอาดอ๋อตรงนี้มีลานจอดรถเข้ามาได้นี่นี่นี่ นี่ครับทุกคน อ๋อฝั่งนี้เมื่อกี้เราจอดฝั่งหน้าวัด
เออนี่คน
อ๋อตรงนี้มีทางเข้ามาทางนี้อีกด้านหนึ่ง ตลาดน้ำบางขามวัดทุ่งท่าเลานะครับ อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับทุกคน นั่งไหมล่ะ เดี๋ยวพี่ไปส่งจะไปไหน
เดี๋ยวฟัง
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวไปส่งเลยถึงที่ <laughs> น่ารักมากสาเล้งนะไม่ใช่ไม่ใช่ป้า
ตะเล้งที่ไหนแล้วสามล้อ
เออสามล้อ วันนี้แม่ค้าจะเงียบเหงานะครับ
ช่วยชิมฟรีนะคะผัดไทยกุ้งสดหอยทอดจ้าชิมก่อนช่วยได้นะ มีมะกรูดเชื่อมมะนาวเชื่อมค่ะ
เรื่องไม่กินแล้วพี่ไม่กินก่อนละคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ใจ
อืม
ค่ะ
ให้บัตรยี่สิบ
ไทยกุ้งอบเออ
อันนี้อะไร
อันนี้กล้วยสมุนไพรค่ะ
วุ้นเส้นไม่มี
แต่มันมีหลายๆอย่าง
กล้วยทอดเหรอ
กล้วยดิบแล้ว
ค่ะกล้วยดิบ
กล้วยดิบมาก
เอาเอาลองดูลองดู
ลองดู
ลองดูอ่ะ
เอาตังค์มา เท่าไหร่
ไม้ละห้าบาท
เอาสี่ไม้
ปกติคนเยอะไหมหรือๆก็อย่างนี้แหละ
ไปไกล
ก็อย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ย
มันก็
แล้ววันธรรมดาก็ไม่มีเลย
ไม่มีไม่มี
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุด
เปิดเฉพาะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ
ใช่
จังหวัดกาญค่ะ
อยู่ที่ไหน
โอ้โห
อะไรนะ
จังหวัดกาญ
จังหวัดกาญ
ปกติผมไปนี่คนฟังสำเนียงพูดเขาจะรู้เลยนะ ว่าว่าสุพรรณ
ใช่ นี่ก็ยังคิดว่าสุพรรณ
แต่ ว่าคนสุพรรณไหมเนี่ยเขาบอกอย่างเงี้ย
ไม่ไม่เราก็จะบอกว่าเดี๋ยว วันที่สิบเก้าเนี่ยเขาวางมาเททองหล่อ
มาไม่ได้แล้วเขาอยู่กาญ
นั่นนะสิที่ถามเนี่ย
พอดีมาธุระที่นี่ก็เลยแวะมาเที่ยว
ที่ถามเนี่ยที่คิดว่าอยู่ใกล้ๆ
โอ้ไกลครับ
สมัยก่อนนี้ เจ้าแม่จามเทวีอะไรเสด็จเตี่ยแกก็มาทางเนี้ยเพราะว่ามันจะมีอีกเส้นหนึ่งเนี่ย เยื้องไปตรงนั้นมันจะมีคลองที่ไปติดกับ อ่าโพชัยเพื่อไปไอ้เส้นหาหลวงปู่สุขอ่ะ
ไปขึ้นเขาสนามแจงเนี่ย
หกสิบ
ถ้าเราออกไปหน้าวัดใช่ไหมเรามองออกไปเราจะเห็นเขา
อะไรเจ็ดหกเจ็ดสิบห้าบาท
เราวิ่งไปนี่เลยนะพอออกจากวัดเลี้ยวเลี้ยวไปนี่ใช่ไหม วิ่งตรงไปมันจะมีโค้ง โค้งแล้วมีถนนออกที่ว่าทางลัดออกบ้านหมี่อะ
อืม
เราเลี้ยวขวาผ่านโรงเรียนบ้านหมี่เข้าเขาเลย
มัน มันมีอะไร
ไม่เราจะเห็นเขาอ่ะจะเป็นเจดีย์อยู่บนยอดเขาเจดีย์เหมือนพุทธคยาอะไร
นะ สวยมาก ยี่ห้ายี่หกใช่ไหมเนี่ย
อ๋อที่ไงที่เราผ่านมา
แต่อีเนี้ยเป็นเขามีกระไดหกร้อยขั้นไปขึ้นเลยสวย
น้ำแข็งละละหก สิบละ
ลอง search
อ๋
น้ำแข็งสามสิบ
ดูสิ
อ
วัดอะไรนะ
เขาสนามแจง
เขาสนามแจง
สวยสวย
ขอบคุณครับ
เจดีย์เขาจะเหมือนทางของของขอมอ่ะของเขมรอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
สวย
ไม่ไกลเนาะ
ไม่ไกล
วัดเขาสนามแจง
หกเจ็ดกิโลอะค่ะ
ครับทุกคน เราออกมาจากตลาดน้ำนะครับ วัดคุ้งท่าเลานะครับเดี๋ยวเราจะไป อะไรนะวัดอะไรนะ วัดเขาสนามแจงครับ วัดด้านบนสวยมากครับ ไปครับจากตรงนี้ไป เจ็ดกิโลครับ นี่คือโรงเรียน บ้านมีอ่ะ โรงเรียนบ้านมีวิทยานะครับ นู่นนะครับเห็นศาลาสวยๆข้างบนด้านบนนะครับ นะครับ เราจะเดินขึ้นไปยอดเขาแล้วนะครับ ไปครับทุกคนไปดูว่า จะสวยงามขนาดไหน เดินย้อนไปนู่นนะครับ มันสู้มันสู้มันสู้
อายทำไม อายทำไม
แบบนี้เราชอบผจญภัย
หกร้อยขั้น
ป้า ตรงนี้วิวสวยมากเลยนู่นนู่นนู่น อ่า สดชื่นพักเหนื่อยครับทุกคน
ทางทางโค้งนี่ไง
ไป ไปต่อ วิลิงทำไมอย่างนี้
ที่ไหน
อ๋อไม่ใช่ลิง <laughs> นึกว่าลิงเปลี่ยนไป ได้ครึ่งทางยังครับ ยัง
เรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยพี่
ข้างบนสวยไหม
สวยมาก
อ๋อ
หายหายเหนื่อย
ไอเนี่ยนะ ขอบคุณครับ เฮ้ยตรงนี้ชันนะ พักกันไหม ตรงนี้ชันมากเลย เป็นไงป้า เหนื่อยอาจจะไม่ทันนะ <laughs> พักก่อนพักก่อน ตรงนี้ชันหน่อย ป้าเท้าแล้วอะ เท้าเอว โอ้ทุกคนตรงนี้ชันครับ
ใช่ค่ะอีกนิดเดียวค่ะขึ้นไปหายเหนื่อยเลยค่ะ
สวยนะ
สวยมาก
โอ้ตรงนี้น่าจะเป็นทางชันช่วงสุดท้ายครับ อีกร้อยกว่าขั้นนะ
ใช่
คนดูนู่นครับ ดิ่งขึ้นไปเลยครับตรงนี้ ไปปาลุยชุดสุดท้าย ก่อนถึงด้านบนครับ
แล้ว
ถึงแล้ว ขึ้นมาแล้วก็จะเจอกับพระเจดีย์อมรจักรีศรีวิไลนะครับทุกคน ซึ่งได้สร้างครอบรอยพระพุทธบาทจำแลงไว้ด้านในนะครับ นะครับสวยมาก ไปเดี๋ยวมาดูกัน คล้ายๆกับเจดีย์พุทธคยา ที่สังขะ นี่ครับจะเห็นเป็นลักษณะของเจดีย์หรือปราสาทนะครับ ซึ่งจะมีลักษณะศิลปะของขอมหรือเขมรนะครับทุกคน ซึ่งก็จะสร้างครอบรอยพระพุทธบาทไว้อีกหนึ่งรอยครับ สวยงามมากครับทุกคน ไปดูกันครับ โน่นครับเดี๋ยวเราจะไปชมปราสาท ด้านหน้านะครับ ครับท้ายนี้นะครับเราพามาชมนะครับวิวอันสวยงามของท้องทุ่งนานะครับอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับทุกคน นี่ครับสวยงามมากครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามเรามาจนถึงตอนนี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ